เอาละครับผมกลับสู่ทุกคนด้วยนะฮะไว้ในเกม Last Ieland of Survival นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟเซิร์ฟเลือดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปฟาร์มห้องกัน อ่า เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอทำกระสุนเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ ไม่มีกระสุนใช้เลย โอเค โอเค เซิร์ฟนี้ผมมาลงคนเดียวเลยนะ คือมาลงโซโล่เลยนะ ผมไม่ได้ไม่ได้ลงมากับลูกแคนนะครับผม ลูกแคนผมหลักๆอยู่เซิร์ฟมาตรฐานกันอยู่นะฮะ ผมมาแอบมาลงคนเดียวนะครับผม <laughs> ปล่อยลูกแคนเขาเล่นเซิร์ฟนี้ก่อน ผมเอาคลิปเซิร์ฟนี้ก่อนนะฮะ เรียกว่าช่วงนี้หายไปนานหน่อย เพราะว่า ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าไม่มีเซิร์ฟลงนั่นแหละฮะ ก็คือ คือมันมี คือสองสามวันเนี่ย ไม่ใช่สองสามวันเลย เอาบ้านกูโดน raid เอาเนี่ย เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว <laughs> ใครวะเนี่ย เออ บ้านผมมันโดน raid ไปรอบหนึ่งนะ และไอ้นี่มันมา raid อีกรอบแล้วเนี่ย ไม่นะ โอ้เตากูนี่เกลี้ยงเลยครับ อืมเกลี้ยงเลยอ่ะ ผมเดี๋ยวนะ โอ้โหไม้มันยังจะเอาออกเตาอีกแล้วเนี่ย โอ้โหไม้มันก็ไม่กะ ไม่กะให้มีไม้ใช้กันเลยล่ะ แล้วไม้บ้านผมก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ แต่ผมต้องตัดไม้ไปหนึ่งนะชม ลิ้นเริ่มพันแล้ว ผมมัน raid ประตูเข้ามาด้วยนี่หว่า อ๋อ น่าจะ raid แล้วเจอเหล็กแหละ ขึ้นไป raid ข้างบนต่อ เพราะข้างบนผมยังไม่ได้ทำกันปีนไง ตีนเยอะเหมือนกันนะ คือเซิร์ฟเนี่ยมันไม่มีคนไทยเลยนะครับ คือมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ ว่าเดี๋ยวเซิร์ฟนี้ผมจะเปิดบ้านให้ได้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของเซิร์ฟนะครับ ผมยังไม่มีของอะไรเลยนะ ผมที่มีก็เพิ่งเปิดได้กางเกงเหล็กมานะครับ ที่เหลือนี่คนอื่นเขามีกันหมดแล้ว ผมยังไม่มีอะไรเลย ขวานสามกูก็มีนี่หว่า กูเอาขวาน กะโหลกกะลามาเล่นทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมรื้อบันไดนี้ก่อน ผมต้องทำกันปีนแล้ววะ ผมว่าจะขยายบ้านไงก็เลยยังไม่ทำกันปีน แต่ว่าผมว่าต้องทำแล้วแหละ ไม่งั้นมันก็จะมา raid ผมเรื่อยๆ โอ้โห มันล่อซะโบเลยอะ เคลียร์เตียงผม ตรงนี้หายไปเตียงหนึ่ง ผมอุดบ้านก่อน เอา เคลียร์สลับแป๊บสลับ โอเค ผมว่าผมต้องฟาร์มของเข้าเตาก่อนแล้ววะ คือเตาผมมันไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย ผมจะอัพเหล็กก็แบบไม่ได้อัพสักทีโดนป่วนตลอดเลย ผมต้องไปฟาร์มของเข้าเตาก่อนแล้ววะท่านผู้ชม แต่ว่าหินเราเยอะฮะ ผมฟาร์มหินไว้เต็มเลย อัพไปเดี๋ยวนะ ดูซ่อมบ้านก่อน มีอะไรซ่อมบ้าง ขาดเหล็ก โอเค เอาเหล็กมาอัพก่อนนะฮะ คือผมโดนรัสเซียดักฟาร์มเว้ยเซิร์ฟเนี่ย คือผมไปยิงมันแตกไงมันมันฟาร์มแร่อยู่แล้วผมก็ไปยิงมันตาย แล้วมันน่าจะน่าจะโมโหแหละ ขน clan มา raid บ้านผมเต็มเลย แต่ผมไม่อยู่ไงถ้าอยู่ก็ไม่น่าจะกันบ้านได้ไม่น่ามีของสู้ฮะ คือต้องยอมไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มผมจะต้องไปหาของเข้าเตาก่อนนะท่านผู้ชม บ้านผมนี่เตาโล่งเลยฮะ เดี๋ยวนะ ขอกินอาหารหน่อยแล้วกัน โอเคสดชื่น ปั๊มยาแป๊บ โอเคขวานนี่ผมทิ้งเลยแล้วกันขวานหินเนี่ยไม่ใช้ละ เดี๋ยวผมจะไปหาฟาร์มแร่เข้าเตาก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมต้องทำกันปีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวค่อยมาขยายบ้านแล้วกัน มีคนหรือเปล่านะคือบ้านมาอยู่ตรงนั้นเองอะท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ฝั่งนั้นอีกสองหลังนะครับ คือผมมาอยู่กลางดงตีนเว้ย คือตอนนี้มันมีบ้านแบบต่างชาติล้อมผมเต็มไปหมดเลยคือผมมันอยู่โดดเดี่ยวหลังเดียวตรงเนี้ย ผมต้องฟาร์มกัน หาแร่เข้าเตา โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ยเริ่มเสียงหลงเสียงหลงเฉยแล้วนะเออแป๊บนึงนะ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
โอเค ตู้เสื้อตู้ตู้เสื้อผ้าผมยังไม่ได้ทำเลย ผมยังเอาใส่กล่องนี้ไว้อยู่เลยครับ เสื้อผ้าชุดต่างๆนานา ตอนนี้ผมจะต้องเอาแร่มาเผา เผาเหล็กก่อนแล้วกันฮะ บ้านนี้ตอนนี้ต้องการเหล็ก ต้องรีบอัพเหล็ก ไม่งั้นบ้านไม่ปลอดภัย ต้องรีบเผาเหล็กไฮไปแล้วกันนะ โอเค เหล็กไฮซันเฟอร์รู้สึกเตาผมหายไปเตาหนึ่งว่าวะ มันทำลายเตาได้เหรอนะทำลายเตาผมจริงด้วย โอ้ขนาดเตามันก็ยังทำได้ ทำได้ลงคอ ไม่นะ จริงๆผมต้องฟางอีกรอบหนึ่งฮะ เพื่อที่จะให้มันเต็มเตานะครับ แต่คงไม่ทันแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องไปตีไม้ก่อนนะครับ เอามายัดเตานะท่านผู้ชม ผมจะพาไปฟาร์มเดี๋ยวผมจะตัดเลยตรงค่ายว่ายน้ำไปเกาะเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลาทำมากิน เดี๋ยวจะน่าเบื่อ ตอนนี้เราก็ถึงค่ายทหารแล้วนะครับ เรียกได้ว่าใช้เวลาว่ายน้ำมานานพอสมควร แล้วก็เกิดการกระตุกไปนิดนึง เรียกว่าเมืองนี้นี่ต้องมีโทรศัพท์ที่แบบแรงๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะกระตุกแล้วก็แหลกๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปย่อยได้ อุ๊ยอุ๊ยมีคนดัก โอ้โห โอ้โห จบแล้ว มีคนดัก จบแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ไม่ได้เช็คเลยว่า คือผมไม่ได้เช็คเลยเว้ย ไม่ได้เช็คชื่อคนเลย ไม่น่าพลาด อุตส่าห์ว่ายน้ำมาตั้งไกล ให้ตายเถิด ผมว่าไม่ได้ฟาร์มมาละ ผมไป raid ดีกว่าวะ <laughs> ดูท่าแบบไม่น่าจะรอด มันมีคนดักอะ ขนาดค่ายทหารยังมีคนดักเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมทำปืนกันนะ ไป raid ดีกว่า โคตรเซ็ง โดนดักฟาร์ม so sad มาก โอเค เดี๋ยวผมจะทำถังไปเลยนะ ได้สามสิบเก้าลูก เดี๋ยวผมต้องทำกระสุนด้วยนี่วะ กระสุนก็คงไม่ทำไปเยอะหรอกนะครับ ที่เหลือผมจะทุ่มทุนไปกับถัง สามสิบหก ลูก โอเค กระสุนเหลือๆก็ นี่นะครับ ดินปืนเหลือๆก็ทำกระสุนไป ผมต้องทำตู้เสื้อผ้าแล้วมั้ง ชุดผมก็จะหมดบ้านแล้วเนี่ย เมื่อกี้แม่งกึ่งเก็บเสียงด้วยนะ ทำไปเล่นไป ผมไม่มีผ้าพันแผลเลยวะ โอเค เราคงไม่ได้ฟาร์มแล้ววันนี้ ดวงไม่ดีเลย เราไป raid บ้านแล้วกันนะ แต่ raid ก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า ผมน่าจะต้องทำบันไดไปด้วยนะครับ เพราะว่า หรือไม่ทำไปดีวะ ทำไปแล้วกันนะ เผื่อไว้แล้วกันนะ เตรียมเชือกไปก่อนนะครับ ของคอมโพเนนต์ผมก็น้อยมากเลยนะ แบบนี้ไม่น่าจะไปรอด เอาเป็นว่าผมจะอยู่ให้ได้นานที่สุดแล้วกันนะ เท่าที่ผมจะทำได้ โอเค ทำบันไดก่อนแล้วกัน แล้วก็ ไม่ไม่เก็บถังมา เก็บปืนทำไมวะเนี่ย โอเค เราพร้อมจะไป raid แล้วฮะ อืม มันต้องกินอาหารกันแล้วช็อตเนี้ย โอเค พอเดี๋ยวเราไปหากินข้างนอกเอา ตอนนี้มันได้เวลา raid บ้านของเราแล้วฮะ รหัสล็อกก็ยังไม่ได้ติดเลยนี่หว่า ลืม เรียกว่ามีประตูนี่ไม่ได้มีประโยชน์เลย โอเค เดี๋ยวจะไปหาบ้าน raid แถวๆข้างล่างนี่กัน โซนล่างนี่แหละ ที่เราจะไป raid กัน ถังผมมีแค่นี้เองนะ โคตรจำกัด ไม่รู้ว่าจะ raid ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูกันก่อน ถ้า raid ได้ก็คือได้แหละ แต่ไม่รู้ว่า จะมีบ้านเกลือมันจะมาคุ้มหรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่แหละ ต้องลองไปดูกันฮะ ผมต้องหาบ้านโจทย์ไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย ผมต้องไป raid มันคืน แต่ว่า raid มา raid กลับ นี่ clan เดียวกันหรือเปล่า คนนี้ไม่มี clan นะ แต่นี่ไอ้ clan นี้แหละ เดี๋ยวต้อง ต้อง ต้องเอาคืน แคนนี้ต้องชำระบอกเลย อ้าวผมอุตส่าห์ว่ายน้ำไปแต่ไกล เมื่อกี้ผมลืมเช็คชื่อไง ปกติผมต้องเช็คชื่อไง ผมไม่น่าพลาด อ้าวลืมเช็คชื่อ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย แล้วแม่งก็ดักรอแบบเหมือนรู้ว่าผมจะมา ทั้งๆที่แบบเมืองนั้นนี่แบบว่า มันไม่ค่อยมีใครมาอยู่แล้ว แต่มันก็ยังไปดักกันอีกอะ เออ อะไรวะเนี่ย โคตรเซ็งเลย โอเคไม่เป็นไรฮะ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป กระสุนผมมีอยู่ร้อยยี่สิบ ในรังเพลิงอีกสี่สิบห้า ไม่รู้ว่ากระสุนร้อยยี่สิบกับในรังเพลิงอีกสี่สิบห้าเนี่ยจะได้ยิงคนหรือเปล่าอาจจะแตกก่อนก็ได้นะครับ <laughs> ผมว่าไอ้บ้านโครงประตูนี่ก็น่าเลดนะแต่กลัวไม่คุ้มไง กลัวมันไม่มีของอะดูบ้านแล้วมันยังไม่อัพหินเลย เหมือนจะโดนเลดด้วยแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะ ผมเล็งไว้ตั้งแต่เช้านั่นแหละผมว่าจะเลดแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ ขอดูรายงานก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อเพียบเลย เจ้าของบ้านอยู่ปะวะ ถ้าอยู่นี่ซวยเลยนะผมคนเดียวนี่เอาไม่อยู่แล้วนะ เอ๊ะทำไมประตูนี่หายไปวะ ผมมันโดนเลดไปแล้วนะ ดูดิ เนี่ย คือเลือดมันหายหมดละเนี่ยแต่ว่าโดนเลดอาจจะแบบไปไม่สุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาสานต่อให้นะฮะ เลดไม่แตกเดี๋ยวเราสานต่อให้เอง โอเคถังทีละลูก หนึ่งประตูต่อหนึ่งลูก วิมีคนยิงกันแถวนี้ มีคนอยู่อ่ะทุกคน โดดเข้าไปได้ไหมเนี่ย ปิดตาย ปิดตายก็เจาะประตูเข้าไปเลยแล้วกัน ผมจะตามประตูไปเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าบิวอยู่ไหนอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะ โอ้ประตูเยอะไปไหนวะเนี่ย ผมระแวงคนมากเลยมาคนเดียวเนี่ย โอ้โหมีป้อมลูกซองอ๋อป้อมลูกซองไม่นี่โอเค บิวบิวบิวอยู่ไหนวะ บิวไม่มีอ่ะเพื่อนเพื่อนเอาบิวโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่อิ่มอยู่อิ่มอยู่ ถึงบอกว่าโอ้โหถึงกับโอ้โหเลยนะเหมือนของจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก โอ้โหไว้ก่อน อืมซันเฟอร์นิดหน่อยก็เอาฉันเนี้ยปืนเก็บมาก่อน ปืนเราขาดแคลน ป้อมลูกซองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขนไปไว้บ้านฮะ อ่าเดี๋ยวนะผมไปดูตัวมันกันถือปืนไว้อยู่ด้วย อ่ามีดิปืนเจ็ดร้อยอ่าได้อยู่ กระสุนลูกซองเอามาเดี๋ยวไปติดบ้าน ชอบเลดบ้านกูดีนักไอ้พวกนี้ ผมว่าผมขนไม่หมดแน่เลยคนเดียว โอเคไอรอนพันสี่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคชุดผมว่าผมต้องกลับมาอีกรอบมันเนี่ย โหน้ำมันยังไม่ได้กัน เฮ้ยได้อยู่นะหลังนี้ได้อยู่นะอิ่มนะบอกเลยอิ่มใช้ได้อะ ผมว่าบิวมันน่าจะอยู่ข้างล่าง ได้อยู่หลังเนี้ยได้อยู่ทำเล่นไป โหทำมีดไว้เยอะเยอะจัดๆเลย คือผม บิวมันมันไม่มีทางลงนะบิวมันอยู่ไหนวะอาจจะปิดตายซ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเช็คคนก่อน มีคนปะวะ เมื่อกี้มันยิงกันอยู่แถวนี้ด้วย ไม่มีใช่ไหมมีคนดักกูไหมเนี่ย ไม่มีนะไม่น่ามีหรอกมั้งเนาะ เราต้องคิดในแง่บวกบ้าง วิ่งมาปุ๊บแตกเลยอย่างนี้นี่ปิดเกมทิ้งเลยบอกเลยปิดคลิปนอนเลยบอกเลยดึกแล้วด้วย <laughs> ผมนี่ปิดคลิปนอนเลยนะบอกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะ ผมจะทำเป็นวันเป็นวันไปนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมจะลงให้วันละคลิปแล้วกันถ้าผมมีเวลาว่างนะ วันนี้ก็เลิกงานมาดึกแล้วนะครับ นี่ก็จะจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ผมนี่เพิ่งเลิกมาสี่ทุ่มกว่า จะกว่าจะได้ทำคลิปอีกนะครับ กว่าจะตัดต่ออีก render คลิปอีกโอ้โหผมจะได้นอนกี่โมงวะเนี่ยช่างมันเถอะนะฮะ ผมมีโหลดกระสุนนั่น บ้านหลังนี้อิ่มอยู่ ขวานนี่ผมทิ้งไปเลยแล้วกัน ผมเอายามาไว้ข้างตัวกัน เพราะว่าเลือดเรามีแค่ร้อยสามสิบสาม แหมคงประตูหลังนี้นึกว่าจะไม่มีของซะแล้ว มีอยู่นี่เอง แต่บิวไม่เห็นว่ะผมต้อง raid หาบิวด้วยนะเนี่ย เหล็กหายัดไปน้ำมัน หนังสัตว์ ผ้าโอเค โอเคเหล็กขอยัดกล่องไว้ก่อนแล้วกัน ระเบิดถังอ่าเดี๋ยวผมเก็บเก็บเก็บของไว้ก่อน เก็บปืนได้มาเยอะอยู่นะทำเล่นไป ผมจะเอาไปกระบอกเดียวแล้วกัน ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ยิงคนหรอกนะครับตายก่อน <laughs> ไม่ได้ใช้หรอกไปกระบอกเดียวก็พอละ แล้วก็ของคอมเพนเนนต์ยัดยัดเข้าไปก่อนแล้วกันนะนี่มัน เสื้อผ้านี่หว่าผมไม่ได้ทำตู้เสื้อผ้าเลยแหละเมื่อไหร่จะได้ทำวะเนี่ย ยังไม่ได้เลิศยามงามดี ลิ้นเริ่มพันหมดแล้วเริ่มดึกเริ่มดึกเริ่มง่วงแล้วก็ใส่ของไม่ได้เหมือนเซิร์ฟ delay อะ โอเคบันไดนี่ผมไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เก็บเลยแล้วกันนะ รับมารับมา เดี๋ยวผมทำโค้ดล็อกติดบ้านเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ไม่รีบไม่รีบ โอเคไหนๆก็ได้แร่มาแล้วเดี๋ยวผมเอายัดเตาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปเอาของต่อ พันกว่า ผมไม่ได้เอามีดมาด้วยจะตีเตียงมาสักหน่อยแต่มีดข้างในมีอยู่ฮะ ถ้ามันเปิดป้อมนี่ น่าจะลำบากเราเหมือนกันนะเนี่ยผมอยากได้โต๊ะสามกลับบ้านมากเลย สแคปหกร้อยเคแผ่นเหล็ก เก็บมีดมาด้วยแล้วกันฮะเก็บยามา ของคอมเพนเนนต์นี่เก็บไปให้หมด หินนี่เก็บดีป่าวะ ยังไม่เก็บแล้วกันเนาะ ผมขอตีเตียงก่อนนะ พังไปซะ เราต้องเงียบให้ได้มากที่สุดครับแถวนี้บ้านเยอะเดี๋ยวเพื่อนบ้านตื่น แบตใกล้หมดเหรอผมแบตเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะผู้ชมผมจะรีบขนของกันนะ เอ่อ เอาแร่ก่อนดีกว่า โอ้เหล็กเผาแล้วเยอะเลย เหล็กหายสองร้อย ซัลเฟอร์ ถ่าน เอาเตานี้ไม่มีอะไรหรอวะไม่มันเอาไม้ใส่เตาแล้วไม่เอาไม้ใส่อีกอะไม่เผาไม้อะ มันอะไรของมันวะเนี่ย คือน้องผมเรียกไปทำหอผมยังไม่ว่าง เฮ้ยเหมือนมีคนมาว่ะท่านผู้ชม แตกไปหนึ่ง โอเค ผมเก็บชุดกระดูกกลับบ้านด้วยแล้วกัน ชุดกระดูกเราก็ขาดแคลน ขาดแคลนจัดๆเลย ของผมน่าจะเต็มตัวแล้วล่ะ เต็มตัวแล้วฮะท่านผู้ชมแล้วมีคนมาเผือกด้วย โหอาหารก็อยากเอาไปเหมือนกันนะจะทิ้งอะไรดีนะ ทิ้งอะไรก็ไม่ได้แต่เนี้ยคือต้องต้องต้องขนไปหมดอะ คือเราเอาเลทเอาบิวเลยดีป่าวะ เพราะว่า บิวแม่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ แม่งต้องต้องซ่อนบิวไว้แถวนี้แหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นถ้าเลทเตาพังแน่ๆของในเตาเยอะด้วย เอาไงดีวะกูเนี่ยกลับบ้านก่อนแล้วกันเพราะช่างมันแล้วกัน อุ้ยมีคนวะ ฟาร์มมัดหรือเปล่า คนเบาหรือเปล่า โอเคช่างมันแล้วกันเราวิ่งเข้าบ้านก่อนแล้วกันฮะ เข้าบ้านให้เร็วที่สุดตอนเนี้ยอย่าสนอย่างอื่น เจ้าของบ้านหรือเปล่าวะ เหมือนวิ่งมาเมื่อกี้ไม่รู้เจ้าของบ้านหรือใครเหมือนกันแต่วิ่งมาตัวเปล่านะ ตรงนี้ตรงนู้นเป็นบอทนะครับตกใจหมด เจ้าของบ้านวิ่งมาเปล่าวะ กลับบ้านก่อนละกูอิ่มแล้วตอนเนี้ย อิ่มอยู่แล้วทำมาเล่นไป ขนของทันนี่มั้งอีกรอบสองรอบผมเห็นคนข้างบนวะ ข้างบนมีคนด้วยนะฮะ คือเพื่อนบ้านน่าจะตื่นกันหมดแล้วล่ะช็อตเนี้ยบอกเลยเล่นยากเริ่มเล่นยากเริ่มขนของยากอะ <laughs> ไม่มีใครดักใช่ไหม ไม่น่าจะมี ผมจะรีบขนของให้ไวที่สุดแล้วกันฮะ อะไรที่ผมขนได้ผมจะ รีบโกยกลับบ้าน ไม่ได้บิ้วไม่เป็นไรได้ของก็อิ่มแล้ว อ่าเหรียญกระสุนฟ้าไปด้วย แหมดีนะเข้ามาดูก่อน มันต้องมีพวกที่ชอบลืมบ้างแหละนะครับ ขอได้กระสุนฟ้ามาเรียนเรียนเรียบร้อยแบบฟรีๆอิ่มไปเลย อิ่มมาบอกเลยช็อตเนี้ยบ้านหลังนี้อิ่มครับระเบิดไม่กี่ลูกอิ่มเลย ไม้นี่ต้องเก็บไปด้วยเหรอวะเก็บไปด้วยแล้วกันนะผมขี้เกียจตัดไม้ จะได้แบบว่าวิ่งเข้าไปแล้วเผาทีเดียวเลย เคซันเฟอร์ สองพัน สามพันนะ iron ก็เยอะหรือเปล่านะ โอเคเกือบสองพัน มีอีกเยอะอยู่นะบ้านหลังเนี้ยผมว่าคุ้มอยู่นะครับ คือมันไม่อัพบ้านไง ถ้ามันอัพบ้านก็ น่าจะใช้ระเบิดเยอะอยู่แต่มันไม่ยอมอัพบ้านไง นี่นะเหตุผลของคนขี้เกียจ ไม่ยอมอัพบ้าน บ้านเป็นเหล็กแล้วค่อยนอนนะครับบ้านไม่เป็นเหล็กอย่านอนเด็ดขาดนะท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อน อย่างน้อยก็เอาห้องของให้เป็นเหล็กก็ยังดีนะฮะอุ่นใจ เคลียร์อาหาร เก็บไปด้วย มันมีคนมาเผื่ออีกแล้วว่ะท่านผู้ชมมาบ่อยเหลือเกินเลยตัวเนี้ย ผมจะรีบขนของแบบว่า เอาให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ มีคนด้วยวะ กลเบาซะด้วย อ่า เดี๋ยวนะ ผมจะไปบวกดีป่าวะ ไปบวกอาจจะเสี่ยงหน่อยนะ ของเยอะด้วยนะครับ ถ้าไปบวกก็เสี่ยงหน่อย แต่มันก็ต้องบวกอะนะ เอาตรงๆอะ นอนคานอยู่ มันคานอยู่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ผมไปตัดต่อเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ไม่รู้มันโดนใครยิง อ๋อ ไอตัวนี้มันยิงได้ วิ่งไปไหนแล้ววะน่ะ มันจะวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านไปแล้วนะฮะ ผมทุกคนว่าคิดว่ายังไงฮะ คิดว่าบิวมาอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างหรืออยู่ตรงไหน ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะเนี่ย คือถ้าอยู่ข้างล่างก็ผมว่าผมจะไปเลทประตูข้างล่างดูเว้ย แต่ผมกลัวคนว่ะ มันค่อนข้างเสี่ยงนะ แต่เสี่ยง เดี๋ยวนะ มีเสื้อฝ้ายกับนี่ใส่ป่าวะ มันน่าจะมีเสื้อฝ้ายกับกางเกงฝ้ายใส่ดิ นะครับ เลือดผมจะได้เป็นร้อยเจ็ดสิบ มีจริงด้วย หน้ากากพร้อมเลย โอเค เลือดร้อยเจ็ดสิบ เอาหน้ากากมาด้วย โอเค ผมวางสองช่อง มันยังวิ่งเล่นกันอยู่อะ เหมือนเก็บของไปไม่หมดอะเออ มันจะเลทกันเปล่าวะ ทำไมทำ ทำไมทำเหมือนฮอลเลทเลย แต่แบตผมมันไม่มีแล้วไง ผมอยากจะอัดคลิปต่อนะ อืม เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบตผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดไปทั้งแบบทั้งคลิปอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะตัดไป เดี๋ยวมันจะไม่เซฟคลิปให้ผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมขอเคลียร์บ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเคลียร์หลังไมค์แล้วกัน เป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องมารอดูพรุ่งนี้ว่าบ้านเราจะอยู่รอดไหมนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะ See you again พูดหลายรอบแล้วเนี่ย ฝันดีรถเตียงครับผม จุ๊บๆ